เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับทำเลดีไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับหลังนี้ครับ เป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างนะครับเนื้อที่ทั้งหมดถึง200ตารางวาเลยครับด้านหลังก็มีบ่อน้ำให้ด้วย บรรยากาศดีวิวทุ่งนาตั้งอยู่ในชุมชนน้ำไฟพร้อม ทางเข้ามีเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งนะครับ ครับสวยๆเลยนะครับ ใกล้เคียงกับตลาดระแหง100 ปีนะครับห่างวัดเจดีย์หอยแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ จะเข้าผ่านทาง CPRAM ก็ได้นะครับหลังนี้ พิกัดที่ดินอยู่หมู่ 10 ครับตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับท่านใดอยากได้บ้านสไตล์ ต่างจังหวัดแต่ไม่อยากออกไปไกลอยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็ลองพิจารณาหลังนี้ได้เลยครับ วิวทุ่งนาวิวสวนวิวบ่อน้ำครับ ตกปลานั่งเล่นชิวๆกันได้ครับหลังนี้พร้อมอยู่ครับไฟฟ้าน้ำประปามี ราคา 2,490,000 บาทครับเนื้อที่ทั้งหมด200ตารางวาเลยนะครับหลังนี้นะครับ พร้อมอยู่ครับสวยๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับภายในตัวบ้านก็สวยงามพร้อมอยู่ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ